สวัสดีค่ะ มาพบกับ
terice channel
Channel นะคะ
ไอติมยอดฮิต
วันนี้เตอร์กับไอซ์พามาทัวร์ที่ไหนคะ
จังหวัดนครปฐมค่ะ
ใช่แล้วมางานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ งานวัดที่ใหญ่มากบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะ งานวัดที่นี่ ของกินเพียบของเล่นเพียบนะคะ อยากให้ทุกคนมาเดี๋ยวเตอร์กับไอซ์พาไปดูเนาะว่ามีอะไรบ้างในงาน มีของแซ่บๆของเด็ดๆอะไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้า
ไปกันเลยค่ะไป
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในงานกันแล้วนะคะ ก็เพิ่งได้ที่จอดรถเนาะ
ใช่ค่ะ
สปริกหน่อย
ทุกคนอย่าลืม social distancing อย่าลืมพกแมสกันมาด้วยนะคะทุก
ใช่ ใส่แมสกันนะทุกคน ใครมานะเผื่อเวลาหาที่จอดรถเลย
40 นาทีจุก
ใช่ 40 นาที
ๆไปค่ะ
ขอเสียงดนตรีขึ้นหน่อยพี่
เอาชีส
เอารสอะไรบ้าง
เอาชีส
อร่อยมากนะ
ตังเอาตังให้กูไป มึงจ่ายตังก่อน
กินถึง5เลยเหรอ เอา5เลยเหรอ ไอติมยอดฮิต
ชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมากินขนมครกเจ๊แขกแต่คือแบบคนเยอะมาก
ขนมครกเจ๊แขกแหกปาก คนเยอะมาก
เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะ
คิวเยอะมากนะ ตอนนี้คิวที่ 578
อ้าว พี่เป็นตำรวจหรือทหารคะ จะบอกว่าเป็นโจรหนูก็เชื่อค่ะพี่ถามว่าเคยแบบมีอะไรกับผู้ชายไม่เคยแบบคนเดียวมาเป็นฝูงเลยอะคืองงมากหมา แล้วพรุ่งนี้คิดดูดีเดือน12ด้วยอะคืองงมาก ยังไงก็ได้ ขึ้นมาหอน หมาได้กันก็เดือนนี้แหละ มีแฟนนะครับ ง่ายขนาดนี้ทำไมจะไม่มี แม่แม่แม่ หนูน่าไม่ได้ลูก เผลอก่อนเผลอก่อนกัดปากล่างกัดปากล่าง กัดปากบนกัดปากบน ทำเหมือนให้ผู้ชายเสี่ยวอ่ะ กัดแล้วปล่อยกัดแล้วปล่อย พอหรอ
ทุกคนได้มาแล้วนะ ขนมครกเจ๊แขกแหกปากจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูว่าอร่อยสมชื่อเปล่า
แต่ว่าไส้เยอะจริงอะไรจริง
ไส้เยอะแน่น เต็มปากเต็มคำแน่นอนนะคะ อันนี้นะ อันนี้
ชนมะพร้าวปาบ
ปาก
มาถึงก็ไปรับคิวแล้วก็ยืนรอ แต่ว่าไม่นานรู้สึกว่าเหมือนไม่นานเพราะว่า ตลกดีสนุกคุยกับเขาได้
ใช่ คือเพลินมาก คือเขา friendly มากอะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการมาพระปฐมเจดีย์ของเรานะคะ
ใช่ ก็ ดีมาก
สนุก
บอกเลยว่าของกินแบบเยอะมากมากแบบ เยอะจนเลือกไม่ถูกอ่ะทุกคนจริงๆใช่
เดินเหนื่อยมากยังเดินไม่หมดเลยอะ
คือมันใหญ่มาก ถ้าใครแบบสายกินอ่ะ คือมาเลย กินไปเลย เยอะๆไปเลยนะ
ใช่
ราคาก็ไม่แรง ข้าวเท่าไหร่วะ4 30 40
ถูกเป็นงานวัดปกติแต่อย่าลืมมาขนมครกเจ๊แขกนะคะอยู่ข้างหน้าเลยข้างหน้าวัดนะถ้าใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์
ใช่ กด sub
แชร์
อีกแล้ว
มึงต้องแชร์ก่อนแล้วค่อย subscribe ที่หลัง
อ่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ก ดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย